สวัสดีครับนิสิตเดี๋ยวครั้งนี้เรามาพบกันในเรื่องของการใช้ Zoom นะครับแบ่งประชุมย่อยในแต่ละห้องสมมุติว่านิสิตสร้างการประชุมออนไลน์ขึ้นมาโดยใช้ Zoom ปุ๊บเนาะนิสิตต้องการจะแบ่งห้องย่อยหรือว่าห้องประชุมย่อยๆในนั้น เพื่อให้นักเรียนของนิสิตทำกิจกรรมร่วมกันเนาะโดยที่ไม่ต้องแบบ log out เสร็จอ่ะต่างคนต่างแยกย้ายไปคุยมานะครับเสร็จแล้วค่อยมา log in อีกรอบ ซึ่งตรงนี้นะครับนิสิตก็สามารถทำได้นะครับโดยการ sign in เนาะอาจารย์ก็ log in นะครับ sign in เข้าไปปกตินะครับ แล้วนิสิตไปดู Account Management นะครับ Account Management เนาะเลือก Account Settings นะครับเลือก Account Settings นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดเนาะของ Zoom นะครับว่าต้องการตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ ทีนี้ตัวเมนูที่จะให้ไปเปิดการใช้งานนะครับ ชื่อ Breakout room เนาะ Breakout room ตรงนี้นะครับอ่านิสิตก็ไปเปิดเนาะพอนิสิตเปิดการใช้งานตรงนี้ปุ๊บนะครับนะครับ เมื่อนิสิตสร้างห้องสำหรับ video conference เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นเมนูข้างล่างหรือว่าแถบข้างล่างเป็น Breakout room นะครับ ตามคลิปที่ก่อนหน้าในการใช้งานนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อนิสิตเนาะเผื่อว่านิสิตจะเอาไปใช้ในอนาคตนะครับ ในการแบ่งห้องนะครับก็จะแบ่งผู้คนเป็นอัตโนมัติก็ได้ random ก็ได้ หรือว่า assign ทีละคนก็ได้ เช่นคนนี้อยู่ห้อง หนึ่ง คนนี้อยู่ห้อง สอง คนนี้อยู่ห้องสามนะครับ ตรงนี้นิสิตทำได้หมดเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับก็เป็นการแนะนำในการเปิดการใช้งานของ Breakout room ของ Zoom นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ